สวัสดีครับอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ครับ วันนี้มาต่อนกที่จรัญศิริวงศ์ครับ มาลุ้นดูกับเจ้าคุณหนุนครับ ว่าจะได้แต้มไหม
บ้าเอ้ย
เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มสวยๆครับ เจ้าคุณหนุนจัดมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ ไม่พลาดครับจังหวะนี้
มาอีกตัวแล้ว
ลุ้นอีกจังหวะครับผม ตอนนี้เข้าร่วมเจ้าคุณหนุนแล้ว นกป่าสู้ดีมากเลยครับวันนี้ เข้าตีนกต่อเลยตอนนี้ครับผม หมุนหน้าหมุนหลังหมุนหน้าหมุนหลังอยู่นั่นแหละครับ
เข้ารวมแล้วครับตีอยู่ตั้งนาน เรียบร้อย เออลอยตั้งนานครับ
แต้มสองมาแล้วครับ
โปลิส
สวยๆครับผม
ไม่ใช่เจ้าอินโดครับ อินโดจัดให้แล้ว ก็ปล่อยครับ
ตัดภาพมาดูเลยครับผม แต้มที่สามครับของวันนี้จะทำได้ไหมครับเจ้าคุณหนุน
เข้าร่วมเจ้าคูนุนแล้วครับ
นกป่าทำท่าสู้ดีมากเลยนะครับ ทำท่าทำท่าจะโดดอยู่แต่ยังไม่โดดครับผม เอาแล้วครับเจ้าคุณหนุนเอาแล้วครับผม โอ้แล้วโอ้แล้ว โดดไม่โดด โดดไม่โดด
เข้าตีแล้วครับ มีอ่างคำหนึ่งครับ เรียบร้อย เจ้าคุณนุนจัดให้อีกหนึ่งแต้มครับ เสียงใหญ่ครับตัวนี้
แต้มที่สามครับ มาดูลุ้นของอาจารย์เลยครับ
อันนี้เขาร่วมแล้วครับผม แต่เหยียบอยู่หน้าชานครับ ปั๊บ <laughs> อาจารย์ ครับจัดไปแล้ว นี่ถ่ายคลิปแล้วครับผม เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้เกือบไม่ทันครับเมื่อกี้นี่ เออตัวนี้เสียงดีนะอาจารย์เรียกเลยนะ เออ ตัวนี้เสียงดีมากครับ เรียบร้อยครับลุงมาดูตัวตนครับ
เรียบร้อยครับ แต้มที่สิบสามนะครับ
นี่ของเจ้า
ไอ้ขุนพันธ์ครับ
ขุนพันธ์ครับ
จัดไปอาจารย์ครับ
โอ้โหเสียงดีมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ยนกตัวนี้เสียงดีมากเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง ลุงฝากไปหาลุงไอ้เด้อเนี่ย จัดอีกแล้วเด้อ ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ
เจ้าขุนพันธ์จัดไปแล้วครับวันนี้
นี
หนึ่ง่แต้มครับตอนยามค่ำครับ
นี่ ยามค่ำยามค่ำมันมาครับ
มันหมานครับ